มองนี่ศรีสะเกษ หลวงพ่อโตคู่บ้านถิ่นฐานปราสาทขอมข้าวหอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จเขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี หัวบอศรีสะเกษกับปลูกทุเรียนได้ ทุเรียนภูเขาไฟ เปลือกบาง กรอบนอกนุ่มใน กินบ่ฉุนละมุนลิ้นชื่อเสียงก้องโลกเว้าแล้วก็สิหาว่าคุย ว่าซั่นก็มาคุยกันจักหน่อย ดินภูเขาไฟปลูกอีหยังก็งาม แร่ธาตุหลายหลาย แต่ที่หลายบ่แพ้กันก็คือกระสอบนี้ แร่ธาตุจากดินภูเขาไฟ ผสมกับแร่ธาตุจากปุ๋ยไข่มุก สุดยอดยอดสุดๆไปเลย ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าแผ่นดินอีสานบ่ได้แห้งแล้งอย่างที่คิด คือน้ำใจของคนอีสานที่บ่เคยเหือดแห้งไปจากแผ่นดินไทย มาศรีสะเกษก็แวะมากินทุเรียนภูเขาไฟเด้อ ของเขาดีอีหลี ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก